วิกฤตเงินปอนด์ปัญหาใหญ่หลังอังกฤษได้นายกใหม่ สำนักข่าว CNBC รายงานว่าลิซ ทรัสคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งชิงตำแหน่งผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยม ในวันจันทร์ที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา และทำให้เธอได้ก้าวสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่งผลให้ทรัสมีภารกิจสำคัญ คือเร่งแก้ปัญหาพลังงาน และปัญหาเศรษฐกิจ ที่ตอนนี้ประเทศกำลังประสบกับภาวะเงินเฟ้อสูงถึง 10.1% ทำให้ราคาสินค้าปรับตัวสูงสุดในรอบ 40 ปี ทั้งยังมีผลพวงจากสงครามยูเครนที่รัสเซียระงับการส่งก๊าซบางส่วนให้ยุโรป ทำให้ราคาก๊าซและพลังงานพุ่ง ชาวอังกฤษต้องเตรียมรับค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่สูงขึ้นเฉลี่ยถึง 80% ด้านดอยแบงค์ค่ะวานิชธนกิจข้ามชาติของเยอรมนีก็เตือนว่าการประกาศนโยบายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า จะเป็นปัจจัยสำคัญที่บ่งชี้ให้เห็นว่าอังกฤษจะสามารถหลีกเลี่ยงวิกฤตเศรษฐกิจมหภาคขั้นรุนแรงต่างๆ ได้หรือไม่ โดยเฉพาะวิกฤตด้านดุลการชำระเงิน หลังทรัสได้รับเลือกให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษ อย่างไรก็ตามค่ะเงินปอนด์ขยับขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับดอลลาร์ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 5 กันยายน แต่เชราร์โกบานนักกลยุทธ์ด้านปริวัติเงินตราของดอยแบงก์ก็ยังคงเตือนว่าไม่ควรประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดกับวิกฤตเงินปอนด์ต่ำจนเกินไป ด้วยยอดขาดดุลบัญชีเดินสะพัดที่แตะระดับสูงเป็นประวัติการณ์อยู่แล้ว ปอนด์ต้องการเม็ดเงินทุนไหลเข้ามหาศาล ซึ่งต้องอาศัยการสนับสนุนจากความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุน และการคาดการณ์เงินเฟ้อที่ลดลง แต่สถานการณ์กลับดำเนินไปในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ